ตาดา สวัสดีค่ะ แอปดูอะไรอะ แอป โอ้ยโอ้ยโอ้ย โทษทีโทษที มาโตมาโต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 ใช้แบตอยู่ค่ะใช่ ไม่ได้ไลฟ์สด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  ป้าตาดา ไม่มาคืนโดดมาใหม่แล้วก็ เซิร์ฟมันถึงได้รีนี่ไง โหอะไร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 เว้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  เฮ้ยไม่เอาดีกว่าไม่อยากเล่นอันนี้ ไม่อยากเล่นอันนี้เลย เฮ้ยเราออกดีกว่า นี่ไม่ต้องเลยเป็นจริงนะ จริงเราไปเปลี่ยนอันนี้ก็ได้ เราเปิดซีซั่นชาโอที่แพ้โรยิตคือ โอเคค่ะโอ้ยแอปไอ โอ้ยแกหายไปแล้ว โอ้ยลงมาอย่าง กระตุกมาก แตงโม ขุดแตงโมเลยขุดแตงโมขุดแตงโมเลย มันมีแตงโมปลูกเยอะแล้วนะ ฮะ โอเคโอเค โอเคค่ะ ได้ โอเคนะอาจจะเงียบพักนึงเพราะว่า ไม่อยากพูด กินข้าวแล้วทีนี้มันก็แบบว่า อยากเงินแน่น มันกินข้าวแบบว่าแน่นนิดนึงก็เลยไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ part นี้เป็นช่วง part หาของนะคะแต่ยังไม่สร้างบ้านนะคะ
ยัง
part หน้าอาจจะเอาน้องมาเล่นด้วยก็ได้ค่ะ แอปจริงไหม
จริงครับ เราพูด
โอเคแอป <laughs> ไหนก็เราเล่นไม่ได้เหรอ
คำนี้ ไม่ได้ครับเกลียด
อุ้ยแตงโมมีเยอะแล้วนะ
ถ้ามีน้อยครับ
อุ้ยแพ้ ปั๊บ
7 โมง
เล่น CR เก่งหรือเปล่าวะ
ใคร
ฮะ
ใคร
พี่
ใครเก่งกว่าชื่อ
แน่ใจชนะนะ เมื่อคืนไม่ได้ลงคลิปเพราะว่า
งั้นตา
เมื่อคืนไม่ได้เล่นเมื่อคืนนะไม่ได้ เล่นไอเนี่ยไม่ได้เล่น Minecraft เพราะว่าเล่น CR นะคะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิป CR เลย
คืออะไรวะน่ะ
อันนี้เป็นแอป
ส่งแอป
โหลด แอปโหลดตรงนี้ แอปโหลดมา อ้าวแอปไอ้นั่นดี แอปเข้าไปที่ดาวน์โหลดดิ
หนึ่งจุดอะไร
1.2.6 ก็เวอร์ชันเดียวกันไม่ใช่เลยว่า เราจะตัดต้นนี้ไปด้วยนะคะแล้วก็สร้างมาในเราก็จะแบบว่าฟาร์มไปเรื่อยๆนะคะถ้าเราเจอตรงไหนเราก็ฟาร์มไปตรงนั้น ที่ของโกโก้อีกอันนึง นี่นะคะเดี๋ยวเรามาเอาตรงนี้อีกอันนึงแล้วก็เราก็จะไปแล้วค่ะ โอเคเราต้องเดี๋ยวเราจะ ตัดนี่ตัดต้นไอ้นี่นะคะไปประมาณสัก2ต้น
ชิบแล้ว
โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก โอเคค่ะตัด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 ไปโอเคค่ะเราจะตัดไปเรื่อยๆนะคะ เราจะไปทำฟาร์มโกโก้กัน แต่ตอนนี้เราต้องเรา อาจจะเข้ามาก็ได้นะ คลิปนี้อาจจะไม่เกินประมาณ10 นาทีนะคะนี่ก็5 นาทีแล้ว
มันเป็นอะไรวะเนี่ย
โอเคออกดีกว่า ว่า frame rate ตกแน่เลยอะ โอเคเดี๋ยวเราไปทางนี้ แม่งอยู่ดีๆก็วิ่งไวเฉยเลย
พี่เป็น The Flash นะเนี่ย
The Flash The Flash น้องบอก The Flash จริงเหรอ
จริงถ้าเดินในโลกจริงมึงเดินช้าเลย
อ้าว
เดินใน
โอเคเดี๋ยวเราตัดไม้ดีกว่านะคะแล้วก็เราจะไปขุดหินกัน ได้ไหมอะแอปเอ้ยแอปเข้าไปในนี้ดิ เข้าไปในนั่นดีที่ไอ้นั่นอะ แอปเข้าไปในนี้ แอป ไป โอเคแล้วก็ตัดไม้นี่รอนะ
เท่านี้
ไหน ไม่ใช่เอากดที่ตรงนี้ดิ มันมีอะไรบ้างอะ ไหน เดี๋ยวนะทำโทรศัพท์ให้น้องก่อน เอ้ยแล้วดาวน์โหลดอ๋อนี่ไง โอ้ยที่อะไรแต่ว่า skin ไหนเออ
แม่งมันเท่
เล่นเวอร์ชันที่อะไรบ้างวะเนี่ย
เวอร์ชัน 1.0.1 1.0.2
โอเคจ้ะ
ใช่ไงน่ะ
ไม่ใช่ เดี๋ยวพี่ทำให้เดี๋ยวพี่จะจบคลิปนี้แล้ว โอเคนะคะรับ part แรกนะคะ ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ตัดไปเลย
ถ้าโหมันตัดไม่ได้ดิคือจิ้มแล้วคือดับเลย มันจะหยุดเลย
เอาจริง
อันนี้แอปนี้ดีนะคะ ก็ โอเคนะคะ คลิปนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง Mink Channel ด้วยนะคะ